สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ducky Channel นะคะ สวัสดีรอบที่หนึ่งนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาบอกข่าวนะคะว่า Free Fire มีของเข้ามาใหม่อีกแล้วเว้ย เดี๋ยวพี่จะไล่ไปทีละอันแล้วกันนะทุกคนมีทั้งสายเติมแล้วก็สายฟรีเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้อ่าตอนนี้มีกิจกรรมสำหรับน้องๆที่แบบอยากได้ของฟรีนะคะ นี่ top up รับปีใหม่แห่งกาลเวลาเติมครบ เก้าสิบเก้า เพชรรับไปเลยนะคะ skin ระเบิด แนวแบบ นาฬิกาทรายนิดนึงนะคะ ก็นี่ทุกคน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ก็คือซองควงของเรานั่นเองพี่ก็ไปจัดมาแล้วหมดไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรอะทุกคน มันก็ถูกอยู่นะเว้ย เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูว่ามันเป็นยังไง ส่วนตัวพี่ก็ไม่ค่อยอยากใช้หรอกทุกคนเพราะว่ามันอ้วน มันมันอ้วนแล้วพี่จับแล้วมันทำแม่งทำแม่งอะทุกคนดูดิ ซองอ้วน พี่ขอตั้งชื่อมันว่าซองอ้วนนะทุกคน <laughs> อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือช็อปสนั่นนะคะ ที่เป็นกล่องให้เราสมนี่รอบที่สองไอดอลช็อปสนั่นรอบที่สองแฟชั่น girl gang เอาเอายังอ่านไม่หมด สวยปังจนตาแตก พี่ชอบมิลลิมากเลยทุกคน คนไหนที่แบบ เอ้า มาแล้วค่ะทุกคนคือพี่แย่งรหัสทีมเล่นนะคะ ตอนนี้พี่จะเข้ามาบอกของกับน้องๆนะคะ แต่ไอทีมมันรีบนะคะ ทุกคนนี่เราพูดถึงเลยนะไอดอลช็อปสนั่นรอบที่สองมี girl gang สวยปังจนตาแตกนะคะสำหรับคนไหนที่โอ๊ยกดผิดอ่ะอะไรอ่ะสำหรับคนที่ถามหารองเท้าหมีนะคะ ตอนนี้รองเท้าน้องหมีเรากลับมาแล้วนะคะ นี่น่ารักมากเลยดูดิและก็กิจกรรมสายฟรีต่อไปนี้นะคะ คือทุกคนต้องไปสะสมตั๋วมาแลกเสื้อฟรีกัน โอเคนะคะ พี่ก็บอกแล้วนะ คะน้องๆก็
Chegou a hora,
อย่าลืมไปเอาด้วยนะ
solta o som.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีคนไทยสายประดูทุกคนเลยนะคะวันนี้พี่ก็จะมาแกล้งน้องเฟิร์สด้วยโดยที่พี่อาจจะรวมหัวกับทีมแกล้งเฟิร์ส พี่อ่ะจะแกล้งทะเลาะกันกับทีมต่อหน้าเฟิร์สแล้วแบบเลิกแบบแล้วแบบเลิกกันรุนแรงเลยอ่ะแบบเถียงกันรุนแรงจนเลิกกันแบบเนี้ย ฮัลโหลเขาไหม
พร้อมพร้อมที่สุดครับ เฟิร์สได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ไป warm สักตาก่อน
วอร์มอะไรอ่ะ
ก็ warm เนี่ย warm ธรรมดา
แล้วไปเล่นอะไรอ่ะ
เอา เอาแมปเก่า
ก็แบบเก่าครับ
วอร์มธรรมดาแล้วไปเล่นอะไรอ่ะ
ไปหาผัว
ก็เล่นธรรมดาเนี่ยแหละ
เอ้าแล้วจะวอร์มทำไม
ก็ warm ไงเพราะว่าพี่มันการ์ตูน เออเฟิร์สพี่มีอะไรจะถาม
ลงอ่ะ
เอ้า
ถามมา
รีบไหมล่ะ ถามว่ารีบไหมล่ะ พี่มีอะไรจะถามเมื่อยังบอกอยู่
ครับ
เห็นช่วงนี้เห็นจีออนเกมบ่อยไหม
ครับ
ฮะ
ออนไวครับ
มาครับ
ออนไวคร
เอัอเขา
บ
เขาจะถามอยู่เธอไปเล่นเกมกับใครมาวะน่ะ
กับน้องครับ
อืมเห็นออนเกมไม่บ่อย
ตัว
หึ
เขาอยากจะบอก
บอกว่า
ว่า เมื่อวานเมื่อเมื่อเมื่อวานมีมีไอ้เปรี้ยวชวนเขาเข้าตีไป
แล้ว
ไอ้เปรี้ยวชวนเขาเข้าตีไปแล้ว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 มันก็มีไอ้บอลด้วย
ฮะ
กูหาไปกูหาตาม
อะไรนะ
ไอ้เปรี้ยวเชิญชวนเขาตีเราแล้วมันก็มีบอล ครับ
บอลเชิญยิ้มเหรอ
มาเชิญยิ้มพ่อมึงกับแฟนเก่าเขาไอ้สัตว์
เอาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไปเรียกแม่งมาหนึ่งหนึ่งกูดิ
เฮ้ยใจเย็นพี่พี่จะแพ้
เอาแล้วเธอไปเล่นทำไมอ่ะ
เอ้าก็เขาไม่รู้เปล่าว่ามันจะมี
ใจเย็นพี่ตอนนี้พี่ฝีมือดอกพี่ยังแพ้กูอยู่เลยพี่เย็น อย่าเพิ่งห้าวดิน้อง
เออ
เฮ้ยมึงพี่
อย่าอย่าเพิ่งห้าวดีน้อง
ทำอะไรอ่ะเกินไปเปล่า
เฮ้ยตัวเขาเขาจะรู้ป่ะ
โอ้ ก็เขาเขาเขาบอก เอฟ ซี เขาเชิญไปเขาจะรู้ล่วงหน้าไหมว่ามีไอ้นั่นอยู่อ่ะพี่เอา
เออว่ะเออว่ะเออว่ะ
ฟังวะ
เออก็ก็รู้แล้วก็น่าจะออกนะเป็นกูกูกดออกอ่ะ
เอาก็ตอนนั้นมันยังไม่เปิดไมค์ตัวเขาจะฟังรู้เรื่องไหมล่ะ
เออ
ก็มันเปลี่ยนชื่ออะ
ต้องฟังเหตุและผล
เออท้อละหนึ่งปะ
คนหนึ่งเป็นน้ำอีกคนหนึ่งเป็นไฟ
เออคนหนึงเป็นน้ำคนหนึงก็เป็นไฟคนหนึงเป็นไฟคนหนึงก็เป็นไฟ
คนหนึงเป็นน้ำมัน
เป็นทำไมอ่ะจุดเผาในบ้านบึ้ม
แม่แม่กูกูถามหน่อยเฟิร์สถ้าถ้าถ้าเป็นมึงมึงมึงจะกดออกไหมถ้ามึงรู้อ่ะ
ฮะกดออกตั้งแต่เริ่มแรกแต่ชื่อแม่งละ
นั่นไง เชี่ยแล้ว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 ทำไมไม่กดออกถามจริง
เอ้า ก็เกรงใจัเพื่อนไหมอะตัว
อ่าปะถ ง ปะลงมาซะถังแดงอยู่หน้าเนี่ยมามามอบซะ
ตัวเป็นไรวะ
เออสวยน้อง ทำดี โคตรรักเลยน้อง
พี่บอก พี่ที่บอกผมครับ
อ้าว
อ่าจะคานมาทำไมก็ตายดินั่นน่ะ
ไอ้เชี่ย
พี่ทีมันด่าผมเลยอ่ะพี่กี้ด่าผมพี่เอ้า
ดีละ
อ่าฮะ
คนนี้
ยาพี่ยาที่ผมมา
ไม่
คิดว่า
อ่างอนกูละหนึ่ง
กูกดออกอะจริงแม่ง
นั่น โดนอะไรอีกอ่ะ โดนยิงเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ล้ม
ตาย แมทได้นะ ไม่มีทนายอีกแล้วน้องทนายมาให้พี่ดี
เบื่ออะไรอ่ะ
เออ
ทนายไม่มี
เบื่อเหมือนกันว่ะ
อ่ามึงเบื่อใครวะ
รู้งี้กูน่าจะไม่เล่นแต่แรกอ่ะ
อ้าว อ้าว
เกิดมาทีมไม่คิดจะฟังเหตุผลอะไรสักอย่างเลยเหรอวะ
นั่นไงเอากูมาทำทะเลาะกันอีกแล้ว
ทีม ทีมเป็นบ้าเหรอทีม ฮะเขาถามที
คนคนที่ไหนเขาทำกันถามจริง
เอ้ยเอ้ยพี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงดิ
ไอ้เฮียแม่งใครจะรู้ว่าไอ้เฮียนั่นมันอยู่ในตี้กูอะ
กูมาเต็ม
เอ้ารู้แล้วทำไมไม่กดออกอ่ะ
เอาไอ้พวกกว่ามันจะเปิดไมค์ตัว แล้วน้องคนนั้นมันเปิดไมค์น่ะเขาเกรงใจไหมมันอุตส่าห์เชิญเข้ามาแล้วอยู่กดออกให้ทำไงอะ
เอา
อ่ะดูจากการทำตัวกูรู้เลย
ตัว
ไม่
ตัวน่ารักครับผม
ไม่ดูตัวเองเนาะตัวตอนนั้นน่ะตัวไปเล่นกับใครมาเขาลบผู้หญิงคนนั้นตัวโมโหจะเป็นฟืนเป็นไฟแต่เขานี่
อะไรรู้ไข่
เป็นไปต้องเจอนะกับด้วยนะเป้า
ลบ ลบอีกเหี้ยตัวรู้จักปะ
เพื่อนกูครับน้องทะลึ่ง
ฮะ ตัวรู้จักปะ
เปล่าพี่ ที่รักไอ้สามมันน่ะทะลึ่งทำไมอ่ะ
ลบคนชื่อเคยอยู่แคนกระท่อมกับทีมน่ะ
เว้ย โอ้
ทีมต้องให้เขารื้อฟื้นความจำหรือเปล่าวะว่าตัวตอนนั้นตัว
เอ้ยนะมันเก่าแล้วไหมล่ะ
ว่าว่าตอน
เออ
พี่
นั้นตัว
แล้วแล้ว
ว่าว่าตอนนั้นตัวคุย
ไม่ไม่แล้วมันเก่าไหมครับมันเก่าไหม
ไอ้เหี้ย เอ้าเออซะไม่ต้องฟังกูสักคนหรอกไอ้เหี้ยไป
มันเก่าแล้วพี่มันเก่าแล้วไม่ใช่ปัจจุบันครับ
แล้วมันเก่าแล้วอ่ะ ตัวมันพูดทำไมอ่ะ
เหตุลดเหตุและผลจนทำให้พวกเรารัก
เราคบกันแล้วมันเก่าด้วยเหรอวะตัว
วิ
เอ้ามันก็นานแล้ววะ
เก่าเก่า
แต่มันก็ยังเสียความรู้สึกปะ
นานโข อ่ะ
เออนี่ก็เสียความรู้สึกแบบสดๆร้อนๆเลย
เออไปซะไป
ทำเนี่ย
เขาไม่เล่นแล้วนะ
ลงเขาว่าตายอ่ะนะเป็นขึ้นนอนละ เยี่ยมมันดีมันสลับไหมอ่ะ ลึงละลึงหน้ากูแก เตรียมวิ่งหนีแล้วพี่
พี่ทออ่ะพี่อยากแม่งเลยละ
อ๋อ
ตาหน้าว่าจะพาลงแรงดีๆตอนนี้แม่งเล่นแล้วอะ
ยิงกูทันมาครับน้องยิงกูทันมาครับน้องยิงกูทันมาครับน้องมาดิตัด ลึงแหว
กี้ทำไมไม่เปิดไมค์
มาที่พี่
เออต้องถามเขาดิทำไมเขาไม่เปิดไมค์
เมื่อกี้ไม่เป็นไม้ละครับ กี้ เงียบทำไม เอาเฮ้ยเงียบทำไมอ่ะหน้าผมมีตัวพี่ มัน ของโง่ พี่กี้เปิดไม้หน่อยครับ ไม่เปิด เฮ้ย น็อก มาเด้ เฮ้ย เฮ้ยยิงกูได้ไงอ่ะไปติดหัว
โอ้ยมันมีตัวอยู่ข้างหลังน่ะ
ทีมหน้าไปดีมากพี่เห็นไหมอ่ะ ทีมน้องจะน็อกละไอ้ตอนเนี้ย ไอเบฟัง ยิง สวยสวยมาดิ โอ้ยนะ ไอ้หลังเอาอีก
เขาเหนื่อยแล้วว่ะตัว
ที่หนึ่งแบบชิว
ก็ได้เหมือนกันนะ
ว่าตัวเป็นไรแบบตัวไม่เคยฟังเหตุผลที่เขาพูดสักอย่างเลยอะ
ก็รู้อยู่ละ
รู้อะไร
ไม่เห็น
รู้อะไร
การทำก็เห็นหมดละจำเป็นต้องอธิบายได้วยเหรอ
เห็นอะไร
ก็สิ่งที่ตัวพูดเราก็ฟังมาหมดละ
ก็ตาเดียวตานั้นปะ ตัวเป็นไรอะ เป็นบ้าเหรอ เดี๋ยวก็ตายครับ เออตัวไม่ต้องชุบเขา
เข้ามา ท้อว่ะ
ตัวเลิกกับเขาปะ
ถ้าถ้าทำอย่างนี้ก็ไปเถอะเราไม่ต้องมาคุยกับเขาหรอก
เขาไปนะ
เฟิร์สปะ
เขาไปนะ
เฟิร์สไปได้พี่ปะ
พี่ใจเย็น อะไรเนี่ย ของกูคนมาบอกเลิกกันลึ่งละกูว่าไม่ใช่ละ
แม่ง
เออกูไปละ นี่ ไปทุกคนไปเข้าโซนกันไป เอี้ยขนาดผู้เล่นกูยังเกกูยังเสียใจขนาดนี้เลยอ่ะ ก็คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะพี่เสียใจนิดหน่อยนะคะเพราะว่าที่พี่พูดไปมันเป็นความความในใจพี่ทั้งหมดนะคะทุกคนถ้าเกิดชอบไม่ชอบก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายครับรักนะจุ๊บจุ๊บ